มาหาฉันไม่ใช่เหรอ แล้วเรียมหายไปไหน
เรียมก็ขึ้นไปตามที่คุณศรีตราบอกแล้วนะคะ แต่ขึ้นไปแล้วไม่เจอใครเลยอะค่ะ
ไม่เจอ ไม่เจอแล้วทำไมถึงไม่โทรหาฉันล่ะ รู้ไหมว่าการที่อยู่เรียมหายตัวไปแบบเนี้ย มันดูมีพิรุธ
แกนั่นแหละ แกใช่ไหม แกเป็นคนที่ไปช่วยเหมือนดาวกับลูกมันใช่ไหม พูดความจริงออกมา แกใช่ไหมเรียม
ผมนี่แหละที่เป็นคนช่วยน้าเหมือนดาวกับต้นโอ๊กเอาไว้
นี่พอเลยหยุดหยุดเลย คืออะไรลูก ลูกรักทุกคน ช่วยทุกคนและเคยนึกถึงจิตใจแม่บ้างไหม สิ่งที่ลูกทำเนี่ยมันจะยิ่งทำให้แม่เป็นบ้านะ แม่ต้องตามแก้ปัญหาให้ลูกไม่จบไม่สิ้นแบบเนี้ย เคยนึกถึงความรู้สึกแม่บ้างไหม สงสารแม่บ้างไหม รู้ไหมว่าแม่ต้องเหนื่อยมากแค่ไหนกับเรื่องนี้เพื่อช่วยลูก
ก็ผมรักแม่ไงผมถึงต้องทำแบบนี้ ผมไม่อยากเห็นแม่ต้องเหนื่อยอีกแล้ว พอกันที
ไบเบิล
แกจะไปไหน
ผมจะไปหานาวิไปพูดความจริงไปติดคุก จะไปรับผิดชอบความผิดที่สิ่งที่ผมทำไงวะ
ไบเบิล
ไปพ่อ
ไบเบิล
จับลูกกูไว้
ไบเบิล
อะไรวะ ปล่อยกู
นี่คุณอย่าอย่าอย่าทำร้ายลูก
ปล่อย ปล่อยผม
ไม่ต้องห้ามแม่ เอาสิ ทำผมเลย หรือจะเอาปืนมายิงหัวผมตอนนี้ก็ได้ ผมอยากตายวะ ผมอยากตาย
พวกมึง เอาคุณไบเบิลไปล่ามโซ่ แล้วไปขังไว้ในห้องมัน ไป
ปล่อยกู ทำอย่างนี้วะ
หยุด ไม่ต้องพูดอะไรแบบ
ปล่อยกูไอ้พวกเหี้ย ปล่อยกู ปล่อยกู ไอ้พวกเหี้ย
เรียม ไปเก็บเสื้อผ้าข้าวของของเด็กสามคนให้เรียบร้อย ฉันจะส่งไปอังกฤษให้เร็วที่สุด
ใจเรามันเป็นเพียงแต่เนื้อแค่ก้อนหนึ่งมันจึงมีเวลาจะอ่อนแอ
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย